สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นไงครับ ถ้าเกิดบ้านเราอยากจะดูหรูราคา 160 ล้าน จริง ๆ แล้วเนี่ยบ้านราคาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีเจ้าหินเวลนาสโตนนะครับ ที่เป็นหินอ่อน
โห ค่ะ
สัมประสิทธิ์นะครับโอ้โห
มันก็เลยทำให้บ้านยิ่งดูราคาแบบว่าสูงเข้าไปใหญ่นะคะ
ใช่นะครับรู้จักการ
ใช่
ค่ะ
เลือกวัสดุนะครับ จริงๆแล้วอาจจะจ่ายสูงขึ้นอีกนิดเดียวแต่ความแพงเนี่ยดูขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้มีเรียกว่าโอกาสไปเดินบ้านแบบนี้บ่อยๆนะฮะเพราะ
ครับ
ถูกค่ะ
เนี่ยเรียกว่าดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นไอเดียนะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ใช่
ฉะนั้นนะช่วงหน้าเนี่ยนะคะก็มีเรื่องของไอเดียเหมือนกันนะคะ
ครับ
ครับ
Get Idea ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปไขข้อข้องใจตอบปัญหาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านในช่วง Get Idea ทาง Home Service by Home Pro เขาก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการตกแต่งห้องสำหรับคนที่อยู่คอนโดมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับใครที่นอนตื่นสายคงไม่ชอบแน่ๆ ถ้าจะมีแสงแดดเข้ามารบกวนการหลับของคุณในตอนเช้า ปัญหานี้จะหมดไปค่ะ เพราะทาง Home Pro เขามีผ้าม่านแบบ blackout ในตัว ซึ่งช่วยกันแสง UV ได้ ซึ่งมีการทอเส้นใยที่หนาเป็นพิเศษ แล้วก็ยังมีบริการติดตั้งและตัดต่อผ้าม่านจากขนาดสำเร็จรูปให้ได้ขนาดตามที่ลูกค้าต้องการจาก Home Service ด้วยค่ะ โดยช่างจะทำการสำรวจพื้นที่ติดตั้งก่อนเริ่มงาน หลังจากนั้นก็จะถอดผ้าม่านเดิมออก และรื้อถอนรางม่านเก่าค่ะ จากนั้นช่างจะทำการซ่อมแซมพื้นที่เดิมก่อน แล้วจึงจะทำการติดตั้งรางใหม่ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แค่นี้คุณก็จะได้ห้องสวยๆและหลับสบายมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ และอีกเรื่องนะคะที่ลืมกันไม่ได้เลยสำหรับใครที่กำลังเจอกับปัญหาของประตู ซึ่งก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่มักจะเกิดการเสียหายจากการใช้งานบ่อยครั้ง หรืออยากจะเปลี่ยนของใหม่ที่ Home Pro เขาก็มีลูกบิดและบานประตูให้เลือกมากมายหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ และถ้าการติดตั้งด้วยตัวเองอาจจะดูวุ่นวาย ก็ให้ทาง Home Service เขาจัดการให้จะดีกว่านะคะ เพราะเขามีบริการติดตั้งลูกบิดและบานประตูให้ถึงที่ ด้วยขั้นตอนแบบมืออาชีพ ทั้งการวิเคราะห์ปัญหา แก้ไขปัญหาตามสภาพประตูเดิม ไปจนเสร็จสิ้นทั้งการถอดประกอบติดตั้งแบบมือโปร สะดวกรวดเร็ว ประหยัดทั้งแรงและเวลา และที่สำคัญ Home Service เขารับทำหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่สักแค่ไหน เขาบริการให้ถึงที่เลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่า Home Service เขาบริการด้วยใจจริงๆค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเรื่องบ้านเป็นเรื่องง่ายเลยใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ คราวนี้ก็สบายใจกันแล้ว เดี๋ยวเรามาตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วง Get Idea กันเลยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมาต่อช่วง Get Idea กันนะฮะคำถามของเราเนี่ยมาจากคุณบอยนะครับเขา
ครับ
อืม
เป็น artist นะครับเรื่องของดนตรี
น่ะ อืม
ชอบเล่นดนตรีในบ้านนะครับแถม
ได้
ค่ะ
ชอบดูหนังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับ
โอ
ครับ
ดูหนั้งเนี่ยมันก็ต้องได้เสียง
ครบเลยเป็นศิลปิน
ที่เป็นอรรถรสนะพี่ตุ้มครับ
อืม
ค่ะ
โอ้โหพี่เกตต้องมีเสียงเซอร์ลง surround ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เสียงข้างนอกมากวนเราแล้วเราก็ไม่อยากให้เสียงของเราเนี่ย
<laughs> อืม
ไปกวนเขา
ไปกวนข้างนอกด้วยทำยังไงดีครับพี่ตุ้มครับ
ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากเลยและยิ่งช่วง
ครับ
ค่ะ
นี้เนี่ยเดือนธันวาแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้เทศกาลสังสรรค์มากมาย
ปาร์ตี้เพียบเลยนะฮะ
ปาร์ตี้เยอะมากแล้วขนาดผนังกั้นห้องเนี่ยที่เป็นผนังร่วมที่
ค่ะ
ครับ
เป็นแบบว่าเราใช้ด้วยแล้วผนังข้างๆบ้านเนี่ยเขาก็ใช้ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
โอ้
มันก็จะมักมีปัญหาเรื่องเสียงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มารบกวนอยู่เรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าเกิดมีงานปาร์ตี้อะไรเนี่ยเดซิเบลเสียงก็จะ
ค่ะ
ครับ
สูงขึ้นมีทั้งเพลงมีทั้งเสีย้งเฮฮานะ
โอ
ครับ
ครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบพบกันง่ายมากเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะเนี่ยการที่ทำกันเสียงเนี่ยเราจะมีหลักการเนี่ยที่เราต้องคิดอยู่เนี่ยสามส่วนใหญ่ๆก็คือว่าในส่วนของพื้นนะ
ครับ พื้น
พื้นค่ะ
ครับว่าจะป้องกันพื้นยังไงนะครับส่วน
อืม
ครับ
ผนังนะครับว่าผนังเนี่ยจะมีการป้องกันยังไงและสุดท้ายก็คือเรื่องฝ้าเพดานนั่นเอง
ครับ
นะครับก็จะเป็นสามส่วนหลักๆครับ
อืมค่ะ
ครับผมนะ
ค่ะสำหรับพื้นเนี่ยนะคะเราก็คงหลีกเลี่ยงเรื่องพรมไม่ได้นะคะเรื่อง
ครับ
ใช่
ของพรมเพราะว่าพรมเนี่ยก็จะมีรูต่างๆ
ไม่สะท้อนไม่อะไรด้วยนะ
คือพรมเนี่ยเป็นวัสดุที่นุ่ม
ใช่ไม่มีการแบบ
นะครับเพราะ
ครับ
สะท้อนขึ้นมา
ฉะนั้นเนี่ย การที่เสียงเนี่ยจะเข้าไปเนี่ยก็จะมีการดูดซับเสียงที่ดี
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็จะทำให้ลดเสียงสะท้อนได้ดีนะครับ
ค่ะเพราะก่อน
ครับ
ต่างๆเหล่านี้ก็จะง่ายนะครับครับ
จะค่ะ ใช่ค่ะโทษทีค่ะคือก่อนจะปูพรมเนี่ยเขาต้องปูแบบว่าเป็นยางก่อนอยู่แล้วนะคะอันนี้แหละเป็นตัวเก็บเสียงที่ดีนะคะ
นะครับ ใช่นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนวอลเนี่ยเห็นเขาบอกว่าใส่วอลเปเปอร์บางครั้งก็ช่วยใช่ไหมคะพี่ตุ้ม
ถูกต้องครับคือปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดผนังเนี่ยเป็นผนังที่ยังไม่ได้ทำก่อนเลยเนี่ย
แข็งแข็งเลย
เราอาจจะเป็นผนังแข็งๆเนี่ยเราอาจจะทำผนังเบิ้ลอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
โดยใช้วัสดุที่เป็นตัว absorb เสียงนะครับที่เป็นพวกอะคูสติกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำด้วยจากไฟเบอร์กลาสทำด้วยแบบวัสดุสังเคราะห์ต่างๆนะครับ
อ่าครับ ครับ
เป็นสอดเป็นไส้อยู่ข้างในแล้วว่าปิดด้วยแผ่นยิปซัมทับไปอีกทีอันนี้ถ้า
ครับ ครับ
อืม
เราต้องการกันเสียงแบบ 100% เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าต้องการแบบว่าทำชั่วคราวก็อย่างที่เกรซบอกนะครับอาจจะใช้
ค่ะ
wallpaper หรือ wall covering นะครับที่มีคุณสมบัติที่มันมีความหนาแล้วก็มีการเรียกอะคูสติกเสียงได้ดีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็น wall ชนิดพิเศษเลยก็สามารถติดได้ตัวนี้ก็จะช่วยกันเสียงจากผนังได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งเห็นบอกว่าถ้าเกิดเป็นจุดที่ใกล้ครัวค่ะหรือ
นะครับ
อืม
บริเวณครัวเนี่ยบางทีก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นวัสดุที่เป็นกระเบื้องอันนี้ก็ขอแนะนำว่าเป็นกระเบื้องแบบยางดีกว่านะคะ
ครับ ครับ
ใช้
ครับ
เพราะกระเบื้องยางเนี่ยก็จะเก็บเสียงได้ดี
เป็นกระเบื้องยาง
ถูกต้องครับ
กว่ากระเบื้องที่เป็นกระเบื้องนะคะเพราะกระเบื้องยางเนี่ยก็จะมีการลามิเนตทีหนึ่งก่อนแล้วเหมือน
ถูกต้องครับ
ครับ
กันนะคะแล้วก็ปูเรื่องกระเบื้องยางเข้าไป
ใช่นะครับ
ครับ
ก็จะช่วยเก็บเสียงค่ะ
ครับ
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 ค่ะ
สุดท้ายนะครับเรื่องของฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานเนี่ยโดยปกติเนี่ย
ยังไงครับพี่ตุ้มครับ
แผ่นคร่าวเนี่ยบนฝ้าเพดานเนี่ยก็จะเป็นแผ่นที่เป็นยิปซัมซึ่งมันเป็นตัวอะคูสติกอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าจะต้องการให้ดีขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องปูไอ้ตัว แผ่นกันเสียงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นม้วนๆนะครับปูทับไปก่อน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ปิดแผ่นยิปซัมอีกทีหนึ่ง
อืม
โอ้โห
นะครับถ้าจะให้ทำให้ได้ดีมากๆเนี่ยอาจจะต้องเบิ้ลด้วยแผ่นอะคูสติกที่ใช้บนฝ้าเพดานซึ่งคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นที่เป็นแผ่นที่มันเป็นคล้ายๆรูพรุนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยแปะทับขึ้นไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกันเสียงได้ดีครับ
นะครับที่เห็นตามห้องอัดอะไรต่างๆนะครับ ใช่ครับง่ายๆแบบนี้นะครับอาจจะใช้ต้นทุนที่สูงหน่อยนะครับถ้าเกิดคุณชอบแบบว่าการดูหนังฟังเพลงเล่นดนตรีจริงๆเนี่ยก็จำเป็นเพราะว่าเรื่องของการรบกวนคนอื่นแล้วก็ไม่อยากคนอื่นมารบกวนเราเนี่ยก็ต้องมีการลงทุนนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าก็ให้ห้องนี้เนี่ยมันไม่ต้องใหญ่มากเราได้
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับเอาไว้ดูสบายๆดีกว่านะครับ
นะ ถูกต้องครับ
มีปัญหาอะไรก็ส่งเข้ามาถามได้เลยนะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็เว็บไซต์รายการด้านล่างนี่แหละครับ
ใช่แล้วครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเรานะคะที่
ครับผม ครับ
ครับ
Aspire ศรีนครินทร์จาก AP
ครับ
ครับ
นะคะและเสื้อผ้าของหนุ่มๆและเกรซนะคะหนุ่มๆจาก
นี่แหละครับ
Esprit นะคะของเกรซนี่จาก
ครับ
French Connection ค่ะ
ครับ
และสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเราจะมีตอนสนุกๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เวลาของเราทั้ง3คนหมดแล้วนะครับพบกับรายการโชว์รูม1ชั่วโมงเต็มนะครับได้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีนะครับ
ครับ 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 สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ